ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นและเศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้
ก็ ค่ะวันที่ เหมือนกับว่าได้ตายแล้วเกิดใหม่อ่ะมันความรู้สึก คือ ได้เกิดใหม่จริงๆเลยในวันนั้นที่เปิ้ลเจอมันเป็นเหมือนว่า เขาพยายามที่จะถามหนูเพื่อที่จะโยงแล้วก็ให้หนูพูดว่า คุณเมย์เขา มีกองกำลังเกี่ยวกับอาวุธเกี่ยวกับอะไรเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงคือ มันไม่มีมันไม่มีอยู่จริงอะค่ะแล้วหนูพยายามที่จะแบบ ทรมาน หนักมากๆตอนนั้นชกทั้งชกทั้งต่อยคือเขาก็ไม่พอใจเขาทำจนเราแบบ ร้องขอชีวิตเขาก็ คือไม่ปราณีมือ พอ ณเวลานั้นคือมันสะเทือนใจมากๆเขา เอาถุงคลุมหัวหนูอะ เพื่อที่อยากจะให้เราพูดตามเขาแค่ว่าพูดว่าคุณเมย์มีกองกำลังซึ่งมันไม่ใช่ความจริงเราก็ไม่รู้จะทำไมต้องพูด มันไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องพูดแบบนั้นเพราะว่าต้องไปใส่ความแล้วก็ไปทำให้เขาเสียหาย เขาพยายามเอาถุงคลุมหัวแล้วก็มัดปากถุง เสร็จ เขาก็ใช้ผ้าของเขาอะที่เขาเตรียมไว้ เอามาคลุมหัวหนูอีกทีซึ่งตอนนั้นมันไม่มีอากาศหายใจแล้วเพราะว่าเขาปิดมัดตรงช่วงระหว่างคอ มันเหมือนหนูวืบไปเลยอะค่ะมันหมดสติไป พอตอนนั้นเขา คือ เขาเอาน้ำมาสาดหนูอะแบบพยายามที่จะเรียกให้หนูตื่น แต่คือตอนนั้นมันไม่ได้สติแล้วอะค่ะเพราะว่า เราไม่มีอากาศหายใจ แต่เรารู้สึกได้ว่าเขากำลังเอาเรานอนลง แล้วก็ไปใส่เหมือนแบบเป็นถุงห่อศพอะ เหมือนแบบ เขาก็พูดกันว่าแบบเอ้ยเรามันตายหรือยัง มันยังมีชีวิตอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราได้ยินเสียงเขาแต่เราไม่สามารถ ที่จะกระดิกตัวได้ ในตอนนั้นคือแบบ ถ้า ในตอนนั้นเราคิดก็ว่าถ้าเราตายไปมันก็คงจะดีไม่ต้องมาทรมานเราก็ไม่ต้องไปใส่ความไม่ต้องไปพูดให้ใครต้องมาเสียหาย พอหลังจากนั้นเขาก็ยังแบบคือเขารู้ว่าเรายังไม่ตายเขาก็เอาน้ำมาสาดอีกเพื่อที่จะแบบให้เราฟื้นขึ้นมาแล้วก็มานั่งคุยกับเขามานั่งตอบคำถามของเขา เป็นคำถามเดิมๆซ้ำๆใครเอาเงินให้ เขาพยายามที่จะโยงนายกทักษิณ ว่าดูแล นักโทษดูแลคนกระทำความผิด คือ เขาพยายามที่จะ ซักทอดว่าคุณเมย์กับนายกทักษิณ ช่วยเหลือคนที่กระทำความผิดอยู่ ซึ่งในความเป็นจริงคือ มันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดแต่เขาต้องการให้เราพูดเพื่อที่อยากจะให้น้ำหนักมันดูดีเพราะหนูเป็นคนสนิทของคุณเมย์เป็นคนที่ใกล้ชิดกับคุณเมย์มากที่สุดณเวลานั้น คือมันเหมือนในหนังมันเหมือนกับ เราดูหนังเรื่องนึงที่ถูกทารุณแบบนี้เรายังสะท้อนจิตใจว่าเฮ้ย มันน่ากลัวกว่าที่คิดนะคะ แต่ว่านี่มันคือเรื่องจริงอ่ะมันเกิดกับตัวเราจริงๆมันโหดร้ายกว่าที่หนังสื่อออกมา มันเป็นเหมือนแบบเราหลุด ไปในโลกแห่งความโหดร้ายของหนังแต่มันไม่ใช่ มันคือเราเป็นคนแสดงอยู่กลายเป็นการทารุณที่โหดร้ายมันเกิดขึ้นกับเรา มันจำไปจนวันตายไม่มีลืมเลยว่าเขาทำอะไรไว้กับเรามั่ง มันทำให้เรารู้สึก อยากที่จะออกมาพูดความจริงมากขึ้น ว่าเราถูกทารุณขนาดนี้ เราถูกทำให้มันฝังเข้าไปใน ส่วนลึกของหัวใจมันไม่สามารถที่จะถอดออกไปได้เพราะว่าการกระทำที่เขาได้ก่อไว้กับตัวเราอะค่ะ คือตอน ในความรู้สึกที่เราเจอแสงสว่างในครั้งแรกอะ คือเราก็ดีใจนะที่โอเค เหมือนเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาจะปล่อยเราหรือเปล่าเขาถึงมาเปิดตาให้แต่พอมองกับตัวเองแล้วคือสงสารตัวเองมากเพราะว่า ในขณะที่เราอยู่ที่นั่นทั้งเป็นไข้ไม่สบายเนื่องจากการถูกซ้อมทารุณ เขาก็เอายาพาราให้เรา ยาแก้อักเสบเพราะว่า ขณะที่เปิดตาคือเราเห็นเลยแหละว่าทั้งตัวช้ำ เขียวไปทั้งตัวแล้วก็คือ มีอาการเจ็บคอ เจ็บตรงท้ายทอยที่เขา ตบ คือ มันแค่กินยาช่วยให้มันทุเลาขึ้น เขาคงไม่ปล่อยออกไปง่ายๆหรอกเพราะว่าตอนนั้นรอยช้ำมันก็ยังมีเราก็คิดในใจว่าสงสัยเขากะให้เรากินยาให้หายแล้วเขาคงจะปล่อย แต่คือ มันไม่คาดคิดว่า เหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นเขาเข้ามาคุยเขาบอกว่า น้องคงยังไม่ได้ออกหรอก ถ้าคสช.ยังไม่หมดอำนาจน้องก็อยู่ที่นี่ไปก่อน เมื่อไหร่ที่คสช.หมดอำนาจน้องก็จะได้ ถูกปล่อยตัว หรือไม่ยังไงพี่ก็ไม่รู้เขาเข้ามาพูดแค่นี้แล้วเขาก็เอายาไว้ให้ ตั้งแต่ถูกปล่อยตัวมานะคะก็คือที่บอกไปแล้วว่าตอนนั้นมียาพารากินมีอะไรกินแต่คือมันไม่สามารถที่จะ รักษาให้เราหายได้เลยเนื่องจากว่า หนูอยู่ข้างในหนูถูกทารุณอย่างหนักถูกตบอย่างหนักจนทำให้เหมือน เส้นเอ็นอักเสบ แล้วก็ หาหมอ ก็มีใบตรวจแพทย์ใบอะไรให้เรียบร้อยคุณหมอก็ทำให้ แล้วก็ให้ยามาทานแล้วก็ให้ยามาฉีด เพื่อที่จะรักษาอาการปวด อักเสบของกล้ามเนื้อเรื้อรังเพราะว่าหนูถูกทำร้ายร่างกายมาระยะเวลาเป็นเดือนที่อยู่ข้างในไม่มีหมอเลย ไม่ได้ไปหาหมอ มีแค่ยาพารากับยาแก้อักเสบกิน แล้วก็มันมีอีกเรื่องนึงอะค่ะคือหนูไม่เข้าใจว่าการที่หนูไปช่วย นักโทษ112คนที่กำลังถูกดำเนินคดีอยู่แล้วก็ โอเคใครที่ถูกดำเนินคดีทุกคนต้องติดคุกหมดเพราะว่าเนื่องจากไม่สามารถที่จะประกันตัวได้ แต่ในขณะที่หนูถูกจับอยู่เขา มาถามหนูว่า ท่านนายกทักษิณ เขาเอาเงินให้คุณเมย์มาดูแลพวกนักโทษ112หรอ คุณเมย์ดูแลนักโทษ112ทำไม ตัวเปิ้ลต้องเอาเงินไปให้คนที่ติดคุกโดยเฉพาะพวกนักโทษ112อยู่ คือในความคิดหนูอะการที่ใครบางคนจะเอาเงินเพื่อที่จะเป็นเขาเรียกว่าเอาเงินไปให้เขาเพื่อประทังชีวิตเขาเพื่อความอยู่รอดของเขาเขาจะกระทำความผิดหรือไม่ผิดอันนั้นก็ว่ากันไปในตามกระบวนการกลไกของศาล เราอยากช่วยเขาเพราะว่าในขั้นตอนระหว่างที่เขาถูกดำเนินคดีอยู่เราไม่รู้หรอกใครผิดหรือใครถูกแต่เราอยากช่วยเขา ทุกๆครั้งที่ มีข่าวเกี่ยวกับเรื่อง112การออกประกาศจับของคสช.ก็จะมีรายชื่อของ112เข้ามาของคนที่กระทำความผิด112หรืออาจจะไม่ได้กระทำความผิดเขาก็จะมาถามหนูว่าหนูรู้จักไหมทำไมหนูต้องเอาตังค์ให้เขาทำไมหนูต้องเอาเงินให้เขา นายกทักษิณเป็นคนสั่งคุณเมย์เหรอ คือในมุมมองของหนูอ่ะ มันเหมือนกับ เขาไม่ผิดเลย ที่เขาจะเอาเงินให้ใครก็ได้ เพราะมันเป็นสิทธิ์ของเขามันเป็นเงินของเขาเขาช่วยด้วยความ เป็นมนุษย์โลกที่อยู่ด้วยกัน เป็น ที่เขาอยากจะช่วยเหลือใคร หนูไม่เข้าใจทหารเหมือนกันว่าเขาพยายามจะโยง ให้ท่านนายกทักษิณเป็นพวกล้มเจ้าให้คุณเมย์เป็นพวกล้มเจ้าแล้วแม้กระทั่งตัวหนูเองก็ตาม กลายเป็นคนล้มเจ้าไปเพราะ ช่วยคนที่อยู่ในเรือนจำช่วยคนที่อยู่ในคุก ค่ะส่วนเรื่องเงินเยียวยาเหรอคะคือ หนู ก็ที่บอกไปว่าหนูมีการช่วยเหลือนักโทษช่วยเหลือกาดแล้วก็ ทุกๆคนแหละที่เข้ามาขอตังค์คุณเมย์คือหนูจะมีหน้าที่โดยตรงคือช่วยเหลือพวกเขาแต่ว่าการที่หนูรับตังค์หนูก็รับจากคุณเมย์ แล้วก็ในส่วนของคุณเมย์บางส่วนแล้วก็จะเป็นส่วนของพี่น้องที่อยู่ในยุโรป แต่ส่วนที่ มีคนบอกว่าคุณเมย์จะไปรับเงินจากใครผู้ใหญ่ใจดีที่ไหนอันนี้ต้องหนูไม่ทราบค่ะเพราะว่าหนูรับตังค์จากคุณเมย์โดยตรง ในส่วนที่ ทำไมทหารเขาถึง รู้ข้อมูลในบางเรื่องค่อนข้างที่จะละเอียด คือส่วนหนึ่งอาจจะมีสายจากทางทหารเนี่ยเขาอาจจะไปคุกคีกับพวกพี่น้องกาดที่เขามาขอรับเงินเยียวยาช่วยเหลือพวกเขา แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะคะมันจะเป็นข้อมูลของเพจหนึ่ง ใน Facebook อะค่ะที่เขา โพสต์การทำงานของทางเราว่าเราไปโกงเงินของ ท่านนายกทักษิณมา แล้วก็ หลายๆข้อมูลที่เขาได้พิมพ์ ในเพจของเขาก็จะประมาณว่า เรามีกองกำลัง เราโกงเงินเขา เราเอาเงินพี่น้องกาดไปไม่มีการเยียวยาจริง ที่หนูพอจะทราบว่าทำไมหนูถึงมั่นใจว่า เป็นเพจ เป็นข้อมูลที่มาจากเพจนี้เพราะว่าทางทหารเนี่ยเขาปริ้นเอกสารมา แล้วก็มาซักถามหนู มาถามว่าเราไปโกงเงินเข้ามาหรอแล้วเงินจำนวนที่โกงมานั้นอยู่ไหน ทำไมหาไม่เจอเพราะว่าเขาไป ดูในบัญชีธนาคารหนูก็ไม่มี บัญชีของคุณเมย์ก็ไม่มี เขาไปเชื่อ ใน คำพูดที่มันไม่จริงในอินเทอร์เน็ตใน Facebook มันก็น่าตลกเหมือนกันนะคะว่าความจริงที่พูดไปไม่เชื่อ แต่กลับไปเชื่อใครก็ไม่รู้ที่ไม่มีตัวตน เรียกว่ามีค่าในสายตาของทหารเอาข้อมูลของคนที่ไม่มีตัวตน ออกมาซักถามออกมา ด่า มาทำร้ายเรามันก็น่าตลกเหมือนกันนะคะ ที่หนูบอกว่า ถ้าหนูไม่ ดูแลนักโทษ หนูก็คงไม่ถูกจับ ในวันนั้น คือทหารเขาพูดมาเลยค่ะว่าเขาไม่ต้องการให้หนูอะ ไปช่วยเหลือนักโทษ ไม่ว่าจะเป็นพวก112ไม่ว่าจะเป็นพวก นักโทษ ที่คิดต่างทางการเมืองนักโทษพวกอาวุธสงครามเขาบอกว่า คุณเมย์ ทำไมต้องให้เงินไป ช่วยเหลือพวกนี้เพราะว่าพวกนี้ก็ทำความผิด คือการที่เราไปช่วยเหลือพวกนักโทษนะคะ มันไม่ได้ผิดอะไรถ้าณวันนั้นเปิ้ล ไปช่วยเหลือเขาแล้วเรากลายเป็นคนผิดถ้างั้นก็ไม่ต้องมีเรือนจำให้พวกเขาอยู่ละ ไม่ต้องมีข้าวที่เรือนจำให้เขากิน